ในงานดูแลสนามหญ้ามีดชิ้นนี้ มีไว้ทำอะไร มีประโยชน์อย่างไร คลิปนี้ผมจะพาไปรู้จักกับอุปกรณ์ชิ้นนี้กันครับ สวัสดีครับ Sarawut turf care นะครับ เพื่อนๆครับในงานดูแลสนามหญ้านะครับถ้าหากเรามีอุปกรณ์การทำงานที่พร้อมเพียงพอนะครับ มันก็จะทำให้การดูแลรักษาสนามหญ้าของเราทำได้ง่ายขึ้นนะครับ อย่าง อุปกรณ์มีดเล่มนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับมารู้จักกับมีดซ่อมหญ้าเล่มนี้กันนะครับว่ามันเอาไว้ทำอะไรในงานดูแลรักษาสนามหญ้านะครับมีประโยชน์อย่างไรนะครับ มีดอันนี้มันถูกดัดแปลงมาจากอุปกรณ์ที่เหลือใช้ในการทำงานนะครับเพื่อนๆมันทำมาจากใบมีดเครื่องตัดหญ้าสายสะพายที่สึกหรอหมดสภาพแล้วนำมาเชื่อมกับเหล็กท่อกลมเพื่อทำด้ามจับ ง่ายๆนะครับ เห็นง่ายๆอย่างนี้นะครับจริงๆแล้วมีประโยชน์อยู่หลายอย่างเลยนะครับเพื่อนๆอย่างแรกที่ผมใช้บ่อยในสนามมากเลยนะครับคือเวลาตรวจสนามนะครับผมจะนำไปใช้เจาะสนามหญ้า ลงไปนะครับเพื่อตรวจดูชั้นโปรไฟล์ของดินนะครับดูระบบของรากหญ้าว่ามีความหนาแน่นหรือไม่หรือว่าตรวจดูชั้นแทชนะครับ ว่ามันมีการสะสม มากหรือยังหรือเจาะดู โรคของหญ้าที่เกิดอยู่ชั้นใต้ดินของหญ้านะครับ ต่อมาเราก็สามารถนำไปแต่งหญ้าขอบสนามได้นะครับถ้าหากพื้นที่ไม่มากนะครับ เราสามารถใช้มีดซ่อมหญ้าอันนี้นะครับไป ตัดแต่งหญ้าขอบสนามของเราให้คมสวยงามได้นะครับ อย่างที่สามในงานปูหญ้านะครับเวลาเราซ่อมหญ้าเราก็สามารถใช้มีดอันนี้นะครับตัดหญ้ารอยตัดของหญ้าจะเรียบคม เวลาปูหญ้ารอยต่อจะแนบสนิทกันนะครับ ทำให้งานปูหญ้าของเราง่ายมากเลยนะครับ ต่อมานะครับถ้าหากว่าเราจะมีงานเปิดหญ้างานซ่อมแซมต่างๆนะครับเราก็สามารถใช้มีดอันนี้นะครับกรีดให้เป็นแนวก่อนแล้วก็ใช้จอบค่อยๆแซะหญ้าออกมาให้เป็นแผ่นนะครับ ไม่ต้องรอเครื่องแซะหญ้านะครับ หญ้าที่แซะออกมาจะมีขอบที่คมไม่ช้ำ เวลาเราขุดวางท่อสปริงเกอร์ท่อ sub drain หรืองานซ่อมแซมสนามแล้วเสร็จนะครับ เราก็ทำการกลบปรับดินปูหญ้ากลับคืน มันก็จะทำให้งานของเราเรียบร้อยมากขึ้นนะครับ หรือเวลาผมตรวจสนามนะครับผมเจอหญ้าพวกหญ้าตีนกาผมก็จะขุดออกเลยนะครับไม่อยากให้มันออกดอกเพราะว่า ฉีดยาฆ่าตายยากมากเลยนะครับผมก็จะใช้มีดอันนี้นะครับขุดออกเลย งานจะง่ายมากเลยนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้ก็เป็นการนำวัสดุที่เหลือใช้ในการทำงานมาดัดแปลงใช้งานให้เกิดประโยชน์นะครับ เพื่อทำให้งานดูแลสนามหญ้าทำได้ง่ายขึ้นนะครับ เพื่อนๆดูแล้วเป็นยังไงบ้างครับ คิดว่ามันสามารถนำไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นอะไรได้อีกบ้างครับ ช่วยคอมเมนต์บอกผมใต้คลิปหน่อยนะครับ และถ้าหากว่ามีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะครับ Sarawut turf care นักดูแลสนามหญ้าครับ